มาดูกันที่ข่าวนี้ค่ะทางด้านชาวบ้านนะคะก็ได้ออกมาประท้วงค่ะในการที่จะปิดถนนประท้วงไม่ยอมให้สร้างฟาร์มไก่กลางหมู่บ้านนะคะโดยเหตุเกิดที่อำเภอจอมบึงนี่เองค่ะ ชาวบ้านในหมู่ที่ 7 หมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 12 ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึงราชบุรีจำนวนกว่า 100 คนได้นำเต็นท์มาตั้งกลางพร้อมนำรถบรรทุก 10 ล้อมาทำการปิดถนนสายจอมบึงบ้านผุแค หมู่ที่ 12 ตำบลจอมบึงหน้าทางเข้าสถานที่ก่อสร้างฟาร์มไก่เพื่อทำการเรียกร้องขอพบนายสุเทพกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีหลังจากที่ชาวบ้านได้เคยยื่นหนังสือร้องเรียนและไม่ยินยอมให้มีการก่อสร้างฟาร์มไก่กลางหมู่บ้านที่บริเวณหมู่ที่ 11 บ้านหนองกระทุ่มตำบลจอมบึงไปแล้วนั้นตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ผลการประชาคมหมู่บ้านยังเป็นการ ไปขอให้ชาวบ้านเซ็นชื่อตามบ้านและบางคนที่ไม่รู้เรื่องก็มีรายชื่อยินยอมไปด้วย โดยทางด้านนายพงษ์พันธ์แสงสุวรรณในอำเภอจอมบึงได้เดินทางมารับเรื่องดังกล่าวไว้แล้วก็จะนำเสนอเรื่องดังกล่าวต่อผู้ว่าราชการจังหวัดและที่ผ่านมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็ได้มีคำสั่งให้มีการชะลอการก่อสร้างฟาร์มไก่ของนายเพชรสินชัยวณิชกุลไว้แล้วถึง2 ครั้งแต่จนถึงขณะนี้เป็นเวลากว่า1 เดือนแล้วทางฟาร์มไก่ก็ยังคงมีการก่อสร้างเพิ่มเติมตลอดโดยไม่สนใจในคำสั่งให้ชะลอการก่อสร้างและจากการตรวจสอบผลการประชาคมหมู่บ้านทางด้านอำเภอจอมบึงพบว่ามีมูลเหตุให้น่าเชื่อว่าการประชาคมในครั้งนี้มีความไม่ถูกต้องและมีการแอบอ้างชาวบ้านบางคนโดยที่ไม่รู้เรื่องจึงทำให้ชาวบ้านต้องออกมาทำการปิดถนนดังกล่าวเพื่อเรียกร้องขอพบผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งในเวลาต่อมานายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายพงษ์พันธ์แสงสุวรรณนายอำเภอจอมบึงนางวิมลรัตน์สุภาคมปศุสัตว์จังหวัดและเจ้าหน้าที่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐได้เดินทางไปพบชาวบ้านที่ปิดถนนพร้อมกับเชิญตัวแทนชาวบ้านมาทำการพูดคุยก่อนจะรับหนังสือร้องทุกข์จากชาวบ้านโดยนายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับปากกับชาวบ้านว่าจะดำเนินการเรื่องของการตรวจสอบหนังสือประชาคมหมู่บ้านที่มีการนำมาใช้ว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นไร โดยจะทำการสอบสวนข้อเท็จจริงและจะหาข้อสรุปให้กับชาวบ้านโดยเร็วและอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอประสานยังองค์การบริหารส่วนตำบลจอมบึงให้ตรวจสอบหากฟาร์มดังกล่าวยังมีการยื่นขออนุญาตใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพกิจการเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ให้ทำการตรวจสอบดูว่ามีการดำเนินการอย่างถูกต้องตามระเบียบหรือไม่หลังจากที่เจ้าของฟาร์มมายื่นขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งแต่ในส่วนของการระงับการก่อสร้างนั้นทางส่วนราชการเองยังไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะไปให้ผู้ประกอบการก่อสร้างหยุดการก่อสร้างไว้ได้ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้อยู่ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร แต่ในเบื้องต้นก็ยังเห็นความสำคัญและความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสำคัญ ซึ่งทำให้ผู้ชุมนุมพอใจก่อนจะยุติการชุมนุม
แต่ช่วงต้นเนี่ยคืออยากจะให้เขาชะลอไว้ก่อนเพื่อให้ผลการสอบสวนเนี่ยเรียบร้อย แต่ก่อนนี่มีผลการสอบสวนแล้วก็เขามีหนังสือระงับมา เขาก็ยังไม่หยุดเขายังทำเหมือนว่ากฎหมายอะไรหรือเจ้าหน้าที่ไม่มีความหมายหรือไง เนี่ยถึงผู้ใหญ่อะไรเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจ ทีนี้มาขอแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาขอจะสร้างฟาร์มไก่แล้วชาวบ้านอนุญาตด้วยถามว่าขอโทษครับ ชาวบ้านอนุญาตเขามานี่เขา
เราจะให้ตอบยังไง ก็ข้อกฎหมายมันเป็นอย่าง เกียดไปแล้วไปออกรายการ ฮะ